ถึงหนูแล้ว
<laughs> อีหลา อีหลา อีหลาก่อนเร็วอีหลาก่อนเลย อะไรล่ะลูก โอ้ยพี่พลอยทำเหรอ
พลอย
พลอยอย่าทำนะพี่พลอยนะ
เขาไม่ทำอะไรมันจะอ้วก
พลอยจะอ้วก
พลอยตัวไม่กิน
พี่พลอยอย่าเข้าโทรศัพท์พี่พลอยมาทางนี้สิ พี่พลอยเดินมาฝั่งนี้สิลูก เออเอามือตรงกับเป็นมึงเจ้าเห็นมัน เฮาพาเห็ดจังไงเขาก็เห็ดจังซั่นเลย เอามือตรงอย่ามันเหียใส่ มันยังอะลูก ฮะมันยังอะบาดดิ ฮะเข้าตายาของที่บาดนี่
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดไม่หา
มันเข้าตาเลยสิใช่ไหม
ในหนูเก่งมาก
เออหนูเก่งมากโอ้ยสุดยอดเลย
จะไม่จะเราเนี่ย
เห็นไหม
เนี่ยมันเข้าไปใจตาหนูเลย
พี่พลอยไปไหนลูก กะเล่
เดี๋ยวเพชรนี่นะ
เพชรกินอีกเหรอลูกป้าเพชรยังไม่อิ่มเหรอ
ไม่อิ่ม
เพชรกินเก่งจังเลยอ่ะ ใส่หมดเลยเทให้หมดเลย แม่สร้างกระปุ่นมาให้อีหลาเลย
แหละ
แบะ
แบะ
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ เยอะไปดู เอาขึ้นมา
แต่ว่าน้องเลือก
เออฟังเสียงเด้อฟังเสียงน้องเพชรทำเด้อครับครับครับ ขอดาวให้หนูหน่อยค่ะ ส่งดาวได้ไหมคะ ดาวยายแตนส่งได้ไหม
ทำมือชี้ ทำมือชี้ อ้าวมันเสียงใจ
ไอชีกินขนมเส้น ไอชีกินขนมเส้นจ้ะ มาเลยค่ะมีขนมเส้นกับมิลาเด้อ ขนมจีนก็เป็นคือเก่งแท้ มิลาได้กิน
เนี่ยแจ๊ สั่งดูเนี่ย อย่าไปจำ นะ
แซ่บของเขาเยอะเนาะ อ๋อนี่ไงส่งได้อยู่เนี่ยดาวมาแล้วว่า เพราะเมื่อเช้าเนี่ยมันไลฟ์สดไม่ได้ไงโทรศัพท์ยายแตนน่ะ ไม่รู้มันเป็นอะไร
แต่เดี๋ยวก่อนนะพ่อเดี๋ยวก่อนนะแม่หนูว่ากายอยากได้ เดี๋ยวก่อนนะพ่อเดี๋ยวก่อนนะแม่หนูอยากไปกับพ่อ
พ่อบอกว่าแม่บอกว่าให้หนูโตอีกก่อนค่อยไปนะอย่างเงี้ย
แม่หนูอยากไปกับพ่อหนูกลับไปกับแม่
อยากไปกับพ่อหนูอยากไปกับแม่ เห็นไหมเด็กๆมันก็
หมดเลย
โหยหาพ่อหาแม่เขานะคะ จะไม่ให้ไปกับพ่อกับแม่เขาก็ไม่ได้เพราะว่าอาชีพของพ่อของแม่เขาก็คือเป็นหมอลำค่ะ พี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย
<laughs> ลูก
อิว
พ่อแม่คอยเป็นหมอลำ
พ่อมามาเบ็ดของดำ
คอยก็เลยต้องไปเป็นหมอลำ
กลายมาเป็นของมันลำน้ำหอมมันแม่คอย
น้ำพ่อน้ำแม่คอย มุเจ้าเข้าใจบ
ไม่ใช่อมกืออมแก
่ ป้าบี
เบบี
มาเล่นน้ำมีหลาบอ
มันยังมีเบอร์ บาบิว
ป้าบีป้าบิว อันนี้ป้าบีอยู่โรงพยาบาลน่ะ กลับมาจากชลพฤกษ์ไปโอ้สุกใจแล้นไป
เดี๋ยวที่กำลังกินเค็ม
พ่อแม่ฟังบอกผมยายเด้อพ่อแม่
ทำไม
อีหล่า
อะไร
เป็นหมอลำ